ยุโก Happy good luck happy good
สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ วันนี้แม่จะพาเจคอบไปเที่ยววัดไหว้พระแล้วก็กินข้าวเที่ยงที่วัดค่ะ แต่ว่างี้ได้ออกจากบ้านจริงๆสายมากๆเลยตอนแรกตั้งใจว่าจะไปถึงนู่นประมาณ 11 โมงก่อนพระฉันข้าวสักนิดค่ะ แต่ว่าไม่ได้ออกง่ายเพราะแม่ดับเสร็จลูกเลยดับเสร็จลูกเลยค่ะแม่ก็ต้องเช็คอยู่นั่นแหละ
ไปกันค่ะทุกคน Jacob, you ready? Hey, you ready? <laughs> Okay, let's go.
วัดที่เราจะไปวันนี้เป็นวัดไทยค่ะ อยู่ห่างจากบ้านประมาณ 45 นาที แต่ว่าวันนี้ฝนตกค่ะทุกคน ขับไปก็แลไม่ค่อยเห็นเท่าใดค่ะ แล้วก็ที่นี่ค่ะ นุ่นไส้นี้ก็สร้างมานานจะงูแล้วค่ะ เกือบปีแล้วก็ยังไม่เสร็จที่ วันนี้ขับรถก็คือนายเวค่ะเหยียบให้หมดไม่ไปเลย <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ก็มีกฎหมายกำหนดความเร็วเหมือนกัน ถ้าเราถึงจุดหมายปลายทางก็ต้องใช้ exit ด้านขวามือนะคะ เพื่อออกไปข้างทางค่ะ วันนี้แววก็เหยียบแซงรถไปเยอะหลายคันเหมือนกัน แล้วก็สภาพอากาศไม่ค่อยดีเลยค่ะ ฝนตกฟ้าร้องแล้วก็มืดมากๆ ตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้วค่ะ วัดนี้ชื่อว่าวัดป่าสามัคคีค่ะ ก็เป็นวัดที่ไม่ใหญ่มากค่ะ นานๆก็จะมีงานวัดงานอะไรแบบเนี้ยค่ะ คนก็ไม่ได้เยอะไม่ได้ใหญ่เหมือนวัดที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆ วัดนี้เราเคยมากับสามีตอนสมัยที่เป็นแฟนอยู่เลยประมาณเกือบ4 ปีที่แล้วค่ะ แววก็มาตอนนั้นไม่มีคนไม่มีพระเลยก็ได้แต่เดินรอบๆโบสถ์ค่ะ แล้วก็วันนี้สามีก็อาสาจะขับรถพาแววมาด้วย แต่ว่าบอกว่าเดี๋ยวว่าขับรถมาเองว่าสะดวกกว่า แล้วก็แววเกรงใจด้วยค่ะ ไม่อยากให้สามีมานั่งรอในรถถึงเราจะต้องรีบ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 ว่าไม่ชอบค่ะวัดนี้ว่ามาครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่6นะคะ ปกติว่าจะมาช่วงที่เขามีงานวัดใหญ่แล้วก็จะมีร้านขายของ2-3ร้านด้วยค่ะ กินข้าววัดร้อยมา
ถึงแล้วค่ะวัดวันนี้ไม่ค่อยมีคนแต่อะไรแล้วเราเข้าไปเลยข้างในกันนะคะเจคอบไม่รับ เจคอบไป เจคอบเอามาตุ๊กตาให้ไหมลูกถึงวัดแล้ว ดีใจไหมดีใจ เย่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 ฝนตกนะ เจคอบ ไปกันเลยค่ะ ไปไปไป ไปข้างในกัน Yeah. Temple. Say temple. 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 Temple.
ลองทอดเกลือกนะคะ ลองทอดเกลือกไว้นี่ ทอดเกลือกไว้ เจ้าหวาดให้เชอรี่ใส่กอบซองด้วยนะคะ กินไหมลูกไม่เอาให้มา Don't touch it. No, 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 no. อือฮึ No, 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 no.
เรามาไงนี่มากับแฟนหรือมา
มาคนเดียวค่ะ
เหรอ
ขับ 45 นาที แต่ว่าฝนตกตลอดทาง
รอ
ตกหนักเลย No, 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 no. มามิ เดี๋ยวแม่แกะให้อ่ะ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  Give me that, give me that. Thank you. Here you go. Yes. Here you go. Thank you.
แม่เลี้ยงคนเดียวเลยติดแม่นะ
Yummy. อะไรนะคะ
แม่เลี้ยงคนเดียวเลยติดแม่ ถ้ามีคนหลาย ๆ คนคราวนี้ก็จะไม่ติดใครแล้ว
ยะถาวะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโยโกภวะเสเลสะ
ประสิทธิประสิทธิ Happy good luck Happy good luck Happy good luck สาธุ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 อันนี้นี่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 อันนี้นี่นี่นี่ good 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 อันนี้ good อันนี้ good อันนี้ good good good
มัมมัมโอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Ooh, watermelon. Yeah, watermelon. โอ้มีขนมจีนด้วย มีขนมจีน มีข้าวมันไก่น้องกินข้าวมันไก่ได้ ขนมลูกเต็มเลย เห็นตามหนูกินไม่ได้ไก่ทอดหนูกินได้ ใช่
A lot more.
หนังรอนะเดี๋ยวแม่ข้าว Here you go. Oh, you already eat something?
โอ้มีโต๊ะเด็กนะ ไม่แทนเลยเหรอนี่โอ้โห สนุกเลยเนาะ
อ่ะกินกินกิน
ไอ้น้องเขาคนเลอะเทอะนะ
ใช่ ก็ต้องฝึกให้เขากินเอง
ไปไหนก็มีโต๊ะส่วนตัวเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องพกไป Good job.
What did you smile to? เจคอบกิน อร่อยไหม อร่อยไหม? ขอบคุณครับ ได้แล้วเหรอ พระอาจารย์ให้ เชอรี่และ เชอรี่ <laughs> Yeah, เชอรี่ oh yeah. <laughs> Yeah. เจคอบ say bye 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 ยาย bye bye เหนื่อยมากค่ะ พาลูกมากินข้าววัด ไปแล้วนะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย